พี่น้อง มือนี้มาส่งรถได้กินหมากหมากหยังพี่น้องว่า หมากอะไรอยู่บ้านข่อยเอิ้นบักบักขอ แม่นบ่
มันบักข้อครับผม
บักขอทางเหนือเอิ้นหยังครับทางใต้เอิ้นหยังนี่หมากอันนี้นี่นี่นี่ แต่ว่าห้ามกลืนเม็ดมันนะครับคันกลืนเม็ดมันอ่ะอ่า บ่ออกครับขี้บ่ออก อืม หวานหวาน ผสมนะ หวานอันนี้มันกลืนน้ำลายน้ำเหรอ โอ้เพียงเบิ่งเพิ่น
บ่เอาโหลดตามไป
เอาหวานเลย
ที่เบิ่งแล้วมาหอดแล้ว
ฮะ
เป็นมาหอดอ่ะ
มือนี้เขาก็มาหามาส่งมอบรถให้น้องชายนะครับที่อยู่จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับใกล้ๆชายแดนกันกับกาฬสินธุ์
ครับ
คือพ่อแม่ผมเป็นคนอำเภอโพนทองนี่ บ่ไกลก็แล่นไปทางนี้กัน ผู้เหมานะนะวะ
บ้านหมอครับ
อืม
ใกล้ๆ
นั่นนั่นแหละพ่อแม่ผมคนทางนี้คนร้อยเอ็ดเด้ เพิ่นก็เลยย้ายไปอยู่กาฬสินธุ์ผมก็เลยเป็นเมียสารคามเลยเป็นคนสารคามนี่ก็เลยไปนี่เพิ่นก็ได้เมียสารคาม แซ่บไอ้เพิ่นน่ะสิเบิ่ง
ส้ม
เชื่อบ่ครับบ่ค่อย บ่สมเอาชิมสมบ่วะ บ่สม
หวานหวานตา
หวานเจี๊ยบ
หวานตา
อืม
ผู้ใดหิวนอนนะครับขับรถเอาไปเม็ดหนึ่ง
อ่า
จบเลย
เอามาเว้าเรื่องคอแล้วแล้วมาเว้าเรื่องรถพี่น้องมือนี้นะครับกลับมาส่งมอบรถวีโก้คันงามนะครับน้องชายไปเบิ่งรถอยู่ที่เต้นเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพาแนะนำนะครับยางยางโอเคปะ
โอเคครับ
อ่าล้อแม็กงามกว่าเก่า
แม็ก งามกว่าเก่าครับผม
อ่าจากที่เห็นแล้วกับมือนี้อันใดงามกว่ากัน
แตกต่างกันครับมื้อนี้งามกว่าครับผม
แตกต่างกันหลาย ครับคุ้มกับเงิน
ครับ ครับผม
คุ้มปะ
คุ้มครับผม
นี่ครับต้องบังคับให้ลูกค้าบอกนะครับผม
<laughs>
ต้องคุ้มนะครับแต่นี่ก็คือเหลือรับเขาก็รับประกันเครื่องยนต์คือเก่านะครับรับประกันเครื่องยนต์เหมือนเดิมแล้วก็ ค่าโอนค่าใช้จ่ายทุกอย่างอยู่น้ำผมเบิดนะครับแล้วก็มามอบปลาร้าบางคนมานะครับเป็นยังคือเดี๋ยวมาแจกปลาร้าไม่ได้แจกครับเป็นของตอนของฝากเพราะว่าหนึ่งไปหาซื้ออยู่บิ๊กซี่เซเว่นโลตัสบ่มีนะครับบ่ได้กินง่ายๆคันบ่ได้เสียเงินแสนสองแสนนี่บ่ได้กินแท้ละปลาแดกข่อยนี่เอาจริงๆน่ามันธรรมดาแน่นอนดีนะในเดือนนอนได้กินนี่
แม่นครับแม่นครับ
ไม่มีขายในโลตัสบิ๊กซีเออนั้นเขาไปดูไปซื้อที่ไหนก็มีแต่นี่ต้องต้องซื้อรถผมเนี่ยคันละแสนสองแสนได้พี่น้องอ่ะผู้ใดอยากกินปลาแดกลองซิมเบิ้งนะครับเด้อต้องซื้อรถเด้ออันนี้มาปลานะครับตราแม่ธิดานะครับแซ่บบ่แซ่บก็เอาไปแบ่งพี่น้องเพิ่นหลายๆคนเพราะว่าผมสิต่อไปก็สิไปขายบิ๊กซีโลตัสแล้วนะ
ครับผม ครับผม
<laughs> ตอนนี้ขายบ่ได้ครับเพราะว่าคนบวชจากซื้อเสียงเรียกน้ำเนาะน้องเขาอยู่ชลบุรีนะครับมาเบิงติดตามนะครับติดตามช่องนี้พ้นนี่มาสองปี
สองปีกว่าแล้วครับ
สองปีกว่าเลย
ครับ
นะครับก็เห็นพวกผมไปส่งรถตลอด
ครับผมไปวัดครับเชียงใหม่เชียงราย
ก็เลย มาเชียงรายจังหวัดน่าน
ไปวัดครับ
ไปเบิด
แถวอุบลขอนแก่นไปไปทั่วครับ
อ่าก็เลย ก็เลยมั่นใจ
ครับผม
กระดานมันมั่นใจน้องเขาลงมาบ้านนะครับมาเบิ่งเอาดีกว่า
ครับผม
เพราะว่าจะได้มาเยี่ยมบ้านนํ
ครับ
นะครับเป็นทางผ่านบางคนเพิ่นบ่มาเบิ่งรถเลยนะครับแต่ว่าขนาดเบิ่งรถตอนขนาดรถยังบ่แล้วนี่ ก็ยังบ่งามเอาบ่คือแม่นแม่นในใจพี่ตอนนั้นก็คือยังบ่งามก็มีแผลอยู่ท้าย
ครับ
รู้อยู่เนาะ
ครับผม
บ่ซีเรียสขอแต่เครื่องดี
ครับ
น้องเขาก็เหงื่อแตกผมก็เหงื่อแตกกันละครับมันร้อนร้อนเนาะพี่น้องมาเบิ่งรถคันงามพี่น้องมาเบิ่งอ่ามาเบิ่งรถคันงามฟังนี่ก็คือกันครับยางดีซี่เซนเรียบร้อยเบิดมีพ้นแลนจวดวะ
จวดนะครับ
อ่าคันนี้จวดมากเลยนะครับ
เสียงเสียงไม่มีเสียงเข้านะครับ มีแต่เสียงลมปื้ด
อ่าภายในผมนี่พี่น้องผมซักให้พี่ซักให้เบิดละเด้อ
ครับผม
ภายในภายในนี่ตะคงตะเข็บเดิมบ่มีความบ่มีตีลังกาบ่มีของแถมแน่นอน
ครับ
นะครับราคาคันนี้แสนกว่าบาทพี่น้องแสนกว่าบาทเอาให้น้องเพิ่นไปแสนไปป้าย <laughs> แสนแสนไปป้ายนะครับเออฮ้อนแดดนี่นะครับมันชนท้ายมาตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ตะกี้บ่งามเนาะเออพอเนี่ยสีมางามมีดีไปแม่นแม่นงามเนียนเนาะผมก็ว่าเนียนนี่แหละครับถ้าเกิดว่าบ่บอกบ่บอกกับซ้ำกับซ้ำตัวอันนี้เขาบอกแล้วเห็นแล้วเขาไปเห็นให้สบายใจกว่า
ครับผม สวัสดีครับ ครับ ครับ
ผมก็สบายใจป้าเขาโฮมแต่พี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอาเจ็ดเหงื่อนะครับตอนนี้
พี่น้องบ่ว่าหลายใหญ่ห้างนะครับวีโกเอ่อวีโกปีสองพันแปดนะครับมอบให้มื้อนี้ก็มอบเสื้อให้พร้อมนะครับพี่น้องมอบเสื้อให้พร้อมนะเสื้อสองตัวนะครับน่าจะใส่ได้อยู่นะ
ครับ
อ่า มอบเสื้อให้ไปแล้วนะครับน้องก็เอาไปใส่ในเด้อ
ครับ
นะครับเพื่อว่าจะได้เป็นไปเห็นอยู่ชลบุรีเพราะพี่ไปดูไปหาหมูกินเหล้าอยู่แถวอมตะแถวนั่นแหละข้าได้พ่อกันก็พี่เนาะพ่อได้เอื้อนใช่กันนะครับ
มันไม่ค่าจะถามโอ้เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวหมูสับมันก็จะไปแล้ว
เคยไปนะครับเพิ่นเห็นจำเสือผมได้จักผู้ใดคนขี่ไปแล้วคืออาจจะเป็นลูกค้าคอยจำพวกเจ้าได้นะเจ้าใส่เสือหมูนี่มากินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นตายบัดฉลองแม่ร้านเก่าคือร้านใหม่ลาไปก่อนพี่น้องมื้อนี้เหงื่อแตกเหงื่อแตนขอกินบักคอจะข้าวก่อนสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับ